ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับผมวันนี้มากับน้องไก่ครับผม ได้นำของไหว้ครับแต่ว่าของไหว้อยู่อยู่หลังรถนะท่านผู้ชมยังไม่เอาลงมานะของไหว้อยู่หลังรถอันนี้ก็เป็น ธูปเทียนนะครับผมวันนี้นะครับมาเลี้ยงเจ้าแม่นะครับผมเพราะว่าเลขเข้านะท่านผู้ชมสามตัวเลย นะเลขเข้านะครับเอ่อน่าจะเป็นหกแปดเจ็ดนะครับแต่ไปออกเก้าเจ็ดแปดนะครับผมบอกในช่องตลอดเลยว่าหกกับเก้านี่ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมอ่าก็มี เอฟ ซี นะครับที่ได้โชคได้ลาภด้วยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ได้ร่วมนะครับซื้อของไหว้ผลไม้ต่างๆเยอะแยะเลยวันนี้นะครับผมก็ซื้อมาจากอุบลราชธานีเลยนะครับผมมาถึงที่นี่นะท่านผู้ชม สิ่งที่ผมชอบมากเลยที่นี่คือ บรรยากาศดีมากท่านผู้ชมตอนนี้โอ้โหท้องฟ้าแจ่มใสมากเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะเพราะว่าตอนนี้เหมือนข้างหลังมันแสงมันอันนี้เนาะ เดี๋ยวผมถ่ายกล้องกล้องข้างหลังให้ดูแล้วนี่โอ้โหแสงสวยแล้วก็ น้ำมีลมมีอะไรเย็นสบายมากครับอยู่นี่นี่มีเถียงนาน้อยด้วยนะ <laughs> มีเถียงนาน้อยด้วยครับวันนี้ เออก็อย่าลืมนะท่านผู้ชม วันนี้มาตามต่อให้นะครับมาเลี้ยงนะครับผลไม้ของหวานเจ้าแม่นะครับแล้วก็ขอจุดธูปหนึ่งดอกนะท่านผู้ชมนะเออขอจุดธูปหนึ่งดอกให้กับ เอฟ ซี ที่รู้ที่ได้ร่วมทำบุญนะครับผมซื้อของไหว้อะไรต่างๆก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับสาธุอ่าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกๆท่านเลยนะครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิน channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel แล้วก็พ่อทองแหละคนเดิมนะครับผม โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเตรียมของไหว้เนาะ วันนี้เอารถเก๋งมานะครับผม เดี๋ยวพาไปดูทะเบียนด้วยนะ ก็คันเก่าคันเดิมครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูบริเวณข้างในเนาะ เออ เออ มันจะลมนะครับ กล้องวันนี้มีลมนะครับ ลมแต่ก็ไม่แรงมากเท่าไหร่นะ อากาศกำลังดีเลยครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเข้าไปจุดธูปบอกกล่าวเจ้าแม่ครับ แล้วก็เตรียมของไหว้ครับผม ไป อ่ะ ไปครับท่านผู้ชมครับ น้องไก่ก็ เดี๋ยวจะจะได้เตรียมของนะ อ่ะ วันนี้นะครับ เอารถเก๋งมานะครับ คันเก่าคันเดิมนะครับ สี่ หช หกหกเก้าศูนย์ นะท่านผู้ชมนะ วันนี้ซื้อของไหว้มากะลามังหนึ่งเลย นะท่านผู้ชม อ่ะ ไป <laughs> ยก เออ มาสองคนนะครับวันนี้ อ่ะ วางไว้ก่อน อึ๊บ ปิดถ่ายครับ โอเค ไป โอ้โห เดี๋ยว <laughs> โอ้เบาแขวก็ยกคนเดียวเลย เออ สบายมาก น้องไก่บอกนะครับ ไป โอเคท่านผู้ชมก็วันนี้นะบรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่โอ้ท้องฟ้าสวยมากท่านผู้ชมดู นี่นะครับ เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับ ให้เข้าสามตัวจริงๆนะท่านผู้ชมนะ อ่า โอ้ โหผ่านลมนะครับ น่าจะลมแรงพอสมควร เออ เดี๋ยวเอา ดอกกุหลาบให้ขึ้นให้เจ้าแม่ก่อนชมโอ้ย ตรงนี้เอาไว้ตรงไหนอ๋อเอาไว้ตรงนี้นะ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวจะได้เตรียมของไหว้นะคุณผู้ชม ก็แสดงว่าลมนะเมื่อคืน ลมแรงนะครับเนี่ย ได้เก็บขึ้น ครับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับ สวยมากเลยท่านผู้ชมดู ครับ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเตรียมของไหว้นะ เออ ก็ไม่ได้เอาเสื่อมาแล้วท่านผู้ชมลืมไม่เป็นไร เดี๋ยวนั่งตรงพื้นเลยนะครับ เดี๋ยวกวาดอะไรออกนิดนึงนะ น้องไก่บอกว่า ลืมนะครับ ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม โอเคนี่โอ้โหบรรยากาศดีมากท่านผู้ชมครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ไปเตรียมของไหว้กันครับ ไปครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเตรียมของไหว้นะ เดี๋ยวผมจุดเทียนก่อน ชมขออนุญาตนะ จุดเทียนก่อนนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะจุดติดไหมนะ เพราะว่าลมค่อนข้างจะ แรงอยู่นะนิดนึงช่วงหลังๆเนี่ย โอเคครับจุดเรียบร้อยนะครับผม ก็วันนี้ครับขออนุญาตนั่งขัดสมาธินะท่านผู้ชม วันนี้มีมะพร้าวนะครับมีมะพร้าว มีขนมหวานด้วย ท่านผู้ชม เดี๋ยวเลี้ยงชุดใหญ่เลยวันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่ได้ร่วมซื้อนะครับของไหว้นะครับต่างๆเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชม ดู แดดก็เริ่มมาแล้ว ใส่ มีองุ่นด้วยนะไร้เมล็ดนะครับ ใส่หมดไหมเนาะคุณผู้ชม เอา เปลี่ยนจานแล้วครับ เยอะมากวันนี้นะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผม ที่ได้ร่วมซื้อของไหว้นะเยอะแยะเลยนะครับวันนี้ก็ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับผม อันนี้ของ อันเดิม แดดเริ่มมาแล้วท่านผู้ชม <laughs> แดดเริ่มมาแล้วครับ มะพร้าวนะท่านผู้ชม มะพร้าวสองลูกนะ เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า แล้วแล้วน้องไก่จะนับเลขธูปถูกได้ยังไงนะครับ คือน้องเก่งนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เก่งไม่รู้เรื่องนะ คือน้องรู้เรื่องทุกอย่างนะครับ เออ น้องก็ไปเรียนหนังสือเหมือนกัน แต่ว่าก็อาจจะแบบ เป็นเด็กพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ว่าน้องเก่งมากนะท่านผู้ชมฉลาดมาก นะครับ จะมีเสียงดังนิดนึงนะครับท่านผู้ชม มะพร้าวนะครับ โอเคท่านผู้ชมก็ เตรียมของไหว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาจุดธูปนะครับบอกกล่าว บอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับผม อ่ะก็มาตามต่อนะท่านผู้ชมเออเดี๋ยว เดี๋ยวตอนคืนนะครับมาตามต่อเลขรูปแป้งให้แน่นอนนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ไม่รู้ว่า ฝนจะตกไหมนะครับกลัวอย่างเดียว นะเดี๋ยวจุดธูปนะครับแป๊บนึง อ่าน้องไก่เขานับ เลขธูปได้นะเออ กี่ดอกกี่ดอกนะครับ ก็ผมก็เช็คอยู่ว่าน้องนับครบไหมนะครับก็ครบตลอดนะไม่มีเกินไม่มีขาด นะครับ โอ้บรรยากาศดีมากท่านผู้ชมเนี่ย มีลมเนี่ยเห็นไหมลม อ่ะ เย็นสบายเลย อืม น้องบอกว่าเดี๋ยวกล้องล้มนะว่าลมแรงนะครับ เออ ไม่ล้มไม่ล้มนะไม่ได้ตั้งสูงมากนะครับผมอ่ะโอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวมาจุดธูปนะครับบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีกันครับผมมา ก็ท่านผู้ชมก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอโชคขอลาภไปพร้อมกันกับผมเลยนะครับผม เอฟ ซี ที่ได้ร่วมซื้อของไหว้นะก็บอกท่านด้วยนะครับผมก็จะบอกตรงนี้เหมือนกัน โอเคท่านผู้ชมไป สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีมื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก channel แล้วก็น้องไก่พร้อมทั้ง เอฟ ซี ที่ได้ร่วมซื้อของไหว้ผลไม้รากไม้อ่าบ่ว่าจะเป็น อ่าน้ำดื่ม น้ำแดงขนมหวานอ่าผลไม้หลายชนิดเลยมื้อนี้ลูกหลานได้นำมาไหว้เจ้าแม่ให้เจ้าแม่ได้กินให้อิ่มหนำสำราญเอ่อ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาถวายเจ้าแม่หลายอย่างเลยมื้อนี้เจ้าแม่ให้เข้าสามตัวตรงๆคักตรงแน่เออ งวดนี้ลูกหลานก็เลยมาเลี้ยง ของไหว้เจ้าแม่ให้ได้กินให้อิ่มหนำสำราญแล้วก็เมตตาสงสารลูกหลานแล้วก็ เอฟ ซี เผยให้เห็นเลขสามตัวตรงๆงวดวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมื้อนี้ลูกหลานขอจุดเลขธูปอืมเอาไปเอาโชคเอาลาภไปฝากไปตอน เอฟ ซี ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภเฮงๆปังๆรวยๆเด้อเจ้าแม่เด้อเออกินให้อิ่มหนำสำราญเจ้าแม่ก็สวยอืมเทิงหอมเทิงสวย อืมให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อเจ้าแม่เด้อเออเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเป็นเจ้าแม่ให้โชคให้ลาภลูกหลานให้เฮงปังๆรวยๆให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆรวยๆเบิดหนี้มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาเด้อเจ้าแม่เด้อสาธุ อ่าท่านผู้ชม อืม อืม สาธุ อ่ะโอเคท่านผู้ชม เดี๋ยว ผม หยิบเลขธูปให้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนคืนผมจะมาขอเจ้าแม่ให้เจ้าแม่หยิบให้นะครับแล้วก็ขอรูปแป้งตรงที่เดิมด้วย นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับบริเวณต่างๆด้วยนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ เออแล้วตรงที่ผมลูบแป้งล่าสุดเป็นยังไงบ้าง นะครับ สาธุเจ้าแม่ลูกหลานขอหยิบเลขธูปเออให้เขาสามตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่เด้อ ฮะ อืม อ่ะ ตัวนี้นะครับ หล่นออกมาเฉยเลย ว่าจะหยิบเอาแหละ อ่ะโอเคท่านผู้ชมตัวนี้นะ สาธุเด้อเจ้าแม่ลูกหลานขอจุดเลขธูปเดี๋ยวผมจะปักที่ ผลไม้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวขอนั่งก่อนปวดขา บรรยากาศดีมากเลยว่าจะหลับไหมท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมขอปักตรง กล้วยแล้วกันท่านผู้ชม สาธุ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมก็ ถวายของไหว้เจ้าแม่เรียบร้อยแล้วนะครับเลี้ยงเจ้าแม่ชุดใหญ่เลยวันนี้นะครับผมก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่ได้โชคได้ลาภนะครับก็ แต่หลายท่านนะครับก็ไม่ได้กลับจากหกเป็นเก้าอ่ะท่านผู้ชมคือผมจะบอกในช่องตลอดนะ จะบอกในช่องตลอดแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว มาตามต่อให้นะท่านผู้ชมโอเคตามนั้น นะครับเดี๋ยวพาชมบริเวณรอบๆนะครับว่าเป็นยังไงนะตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยว พาเดินชมบรรยากาศด้วยครับท้องทุ่งนา นะครับผม ไปครับ อ่ะไปครับท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวรอเลขธูปนะท่านผู้ชมตอนนี้เลขธูปก็ไหม้ไปแล้วสองตัวครึ่งอ่ะตัวครึ่งไม่ใช่สองตัวครึ่ง นะครับบรรยากาศ พาเดินดูข้างหลังด้วยนะครับ ตู้เสื้อผ้าตรงนี้เนาะแต่ว่าข้างในก็ที่ผมมองอย่างเงี้ย ไม่มีเสื้อผ้านะผมเพราะว่าชุดเอาออกมาแขวนข้างนอกแล้วนะครับแต่ว่าไม่หลุดนะ เออแขวนดีแล้วนะครับไม่หลุดแน่นอนนะเดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อนเผื่อมี ไม่มีนะท่านผู้ชม อ่ะ โอเคนะครับ ชุดเจ้าแม่มีแต่ชุดสวยๆเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวดู ว่าครั้งก่อนนะที่ผมมานะครับเพราะ แขวนไว้แบบข้างนอกนะมันก็เลยลมมันก็พัดตกลงไปนะครับ ก็เลยไปเก็บกันมาให้แล้ว นะ เนี่ยชุดเจ้าแม่ครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงที่ ผมลูบแป้งนะตอนกลางคืนแล้วก็เลขเข้าบ่อยมากท่านผู้ชมตรงเนี้ย อ๋อแสดงว่ามีคนมามาลูบต่อนะเนี่ย อันนี้ อืมท่านผู้ชมเหมือนมีเป็นหนึ่งหรือเจ็ดอะ ไม่รู้ใครมาลูบไปนะ โอ้ยเจ็ดเจ็ดท่านผู้ชมผมว่ามี เอฟ ซี ได้อยู่นะเนี่ยเห็นไหม เจ็ดเจ็ด เข้าสองตัวนะของงวดที่แล้วนะครับเนี่ย โอเคท่านผู้ชม โอ้ย ขนลุกเลยขนาดยังไม่ได้รูปนะเนี่ยท่านผู้ชม น้องไก่เฝ้าเลขธูปครับตอนนี้ รอนะครับรอเลขธูปนะน้องไก่เนี่ย <laughs> เออจ้องเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนนะครับผม ท่านผู้ชมโอ้บรรยากาศวันนี้อาจจะมีเสียงลมนิดหน่อยนะครับผม ไม่เป็นไรเนาะ แดดร่มลมตกนะครับบรรยากาศดีมากเลย ระหว่างรอเลขธูปท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าผมถ่ายไปเรื่อยอีกไม่ใช่นะระหว่างรอเลขธูปนะครับเพราะว่า เลขธูปยังไม่ไม่หมดนะครับผมเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามัน มี เอฟ ซี มาขอโชคขอลาภฝั่งนี้เยอะอยู่นะ ข้างหลังนะครับ ผมกลัวชุดนี้ตกจังเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอา ไปแขวนไว้ด้านหน้านะ นี่ถ้าแขวนไว้อย่างเงี้ย แขวนไว้อย่างเงี้ยเนี่ยไม่ตกแน่ๆ นี่อันนี้ก็กลัวตกแล้วเนี่ย ถ้าแขวนไว้แบบนี้ไม่ตก ผิดด้าน เนี่ยไม่ตกครับนี่ถ้าแขวนไว้แบบนี้ อ่ะพามาดูฝั่งนี้ครับ โอ้มีเจ้าแม่ใส่ สร้อยกำไลตรงนี้ด้วยเป็นเป็น เข็มขัดไหมคุณผู้ชม อันนี้คือ ก่อปูนอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อเจ้าแม่โดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ย หืม นี่ก็มีสร้อย นี่ตรงตาช้างผมเนี่ยยังอยู่นะ ชอบชอบผมชอบผมชอบงานศิลปะแบบนี้ที่เกิดจากธรรมชาติ ชอบนะ มาดูข้างหลังนะครับ แต่ลายไม้แตกตรงนี้สวยมากเลยท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมเดี๋ยว ทุ่งนานะท่านผู้ชมนะ ดู โอ้เขียวชอุ่ม มากเลย ไปเรา ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เนี่ยช่วงนี้ก็เก็บพลังงานครับเพราะแดดจัดเลยครับช่วงนี้ น้องไก่บอกว่าเลขธูปไหม้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูครับผม จะหมดจริงไหม เออ ครับเจ้าแม่สวยมากเลยโอ้ยหมดแล้วท่านผู้ชม เลขธูปนะครับเดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง เลขธูปนะครับที่เจ้าแม่ตะเคียนมาวันนี้อันนี้ผมหยิบนะ ผมหยิบเองนะครับผม โอ้แต่โอ้โห สวยมาก เก้าแปดแปดครับเลขธูปนะครับจุดต่อตอนกลางวันเลี้ยงของหวานของไหว้เจ้าแม่นะครับผมเก้าแปดแปดแต่แปดมีสองตัวนี่ เอฟ ซี ชอบบอกว่า อาจจะเป็นสองแปดก็ได้นะครับอ่าผมบอกแล้วหกกับเก้านี่ตัวเดียวกันนะครับผม ก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะท่านผู้ชมนะ เออทางช่องบ่าวแพ็ก channel ก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เท่านั้นนะครับผม เก้าแปดแปดหรือว่าหกแปดแปดนะครับ ตามนั้นครับขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกๆท่านนะครับผม เอฟ ซี ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับฝากกดติดตามด้วยนะใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม โอเคตามนั้นครับก็ วันนี้นะเลี้ยงเจ้าแม่ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เจ้าแม่ก็ให้เจ้าแม่กินให้อิ่มหนำสำราญเนาะท่านผู้ชมผลไม้เยอะแยะเลยวันนี้ดู มะพร้าวสองลูกนะครับ นี่ท่านผู้ชมตรงนี้เหมือนเรียกโผล่นะ มันเป็นหนึ่งเก้าหรือเจ็ดเก้าหรือเปล่า อืม อันนี้สะดุดสะดุดตาผมไม่ใช่ อันนี้เป็นเจ็ด เจ็ดสองป่ะท่านผู้ชม สะดุดตาไม่ใช่อะไรครับสะดุดตา เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ นี่ตัวนี้หนึ่งเก้าหรือหนึ่งเจ็ดเนี่ย เออ ตามนั้นครับ โอเคท่านผู้ชมก็ จะได้ลาเจ้าแม่กลับแล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่า ภารกิจสำเร็จแล้ววันนี้ <laughs> น้องไก่ก็ เตรียมพร้อมแล้วนะเตรียมพร้อม โอเคท่านผู้ชมก็ตามนั้นครับผมวันนี้นะครับก็เลี้ยงของไหว้ ของหวานขนมหวานเจ้าแม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ขอให้นะครับ เอฟ ซี ที่ได้ร่วมทำบุญนะครับซื้อของไหว้ทุกๆท่านเลยนะครับเออขอให้เฮงๆปังๆรวยๆขออนุโมทนาสาธุนะครับขอเฮงๆรวยๆปังๆเลขเข้าทุกงวดนะครับงวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกนะครับผมเงินทองไหลมาเทมานะครับผมสาธุ อ่ะโอเคผมจะได้ลาเจ้าแม่นะครับผมสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีลูกหลานได้มาเลี้ยง เจ้าแม่เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ลูกหลานจะได้ขอตัวกลับก่อน กลับบ้านขอให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัย ขอให้เลขเข้าสามตัวตรงๆทุกงวดทุกงวดเด้อเจ้าแม่เด้อเอางวดนี้งวดนี้ก็ขอตรงๆเลยเด้อเจ้าแม่เด้อสามตัวแตกคือเก่าเด้อเจ้าแม่เด้อ สาธุอ่ะโอเคท่านผู้ชมก็ จะได้ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะน้องไก่ น้องไก่ ลาท่านผู้ชมอ่าลาสวัสดีครับผมอ่าลาเจ้าแม่ครับอ่าโอเค นะเดี๋ยวพาลงไปเดินตรงนี้ดีกว่าท่านผู้ชมผมยังยังไม่ได้พาลงไปนะ เออ โอ้ถ้ามีถ้ามีปลาเนาะถ้าเป็นแบบ ถ้าเป็นบ่อปิดอะไรเงี้ยนะตรงนี้ก็ก็มีอยู่แต่ว่า ปลาตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยอาจจะ เอาอาหารปลาหรือว่าอะไรมาให้นะแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นธรรมชาติเนาะก็มีชาวบ้านเนาะก็ มาหาปลาหาอะไรนะครับผมก็อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ นะครับโอเค ตามนั้นครับ น้ำก็ใสมากเลยเนี่ยมองเห็นตัวปลาอยู่นะ ปลาตัวเล็กๆนะครับ ไปครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะได้ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนน้องน้ำ channel พ่อทองแหลกคนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมใครกดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ